ลงไปแล้ว เอาไปมันเอาที่บ้านโน้นมาค้างมาจิละผู้นึงหน่อยมูที่น่ะท่านเขาไปอยู่บ้านโน้นมาค้างมาละนางกระไดเสียขาวๆน่ะ หูจากเบิดเด้อมาอยู่หม่องไหน เนี่ย โอ้ยมันกับพ่อมที่โอ้แล้วว่ามันโน้นมาค้างมันอยู่ใกล้กันเอาบ้านหันนักกีฬาหมู่หาบ่กล้าลงน้ำเพื่อในบัตรไหนได้ที่ได้แข่ง โอ้ย ทำทาสุกมึนตลาดตามหลวงโลด ตายตายจะนอนหลับบ่นอนผู้ซอยทั้งสองผู้ซอยโมหะเนาะบัดเนาะเป็นนักกีฬาประกล้าลงฮอดเนี้ยบัด เบิ่งเอาเด้อผู้ใหญ่จากกพัดได้เบิ่งลูกน้องเจ้าเด้อ โอ้ร้อยน้ำก็เป็นก็บ่เป็นอย่างดอกวิเชียอยู่แต่ว่าอันมักดีๆเสียน่ะเสียชูชีพ เอาเบิ่งเบิ่งท่าทางอันที่เลี้ยจังหวัดที่ไปเที่ยวป่าบกสมหัวบ้านบุญสิบสี่นี่ละ ย่านเลี้ยผาหม่อมที่ผมกับจังซี่ละ ก็เคยไปมาแล้วนะก็ถือว่าเป็น ครับตอนนี้เรือก็พร้อมแล้วนะครับที่จุดสตาร์ทนะครับ มันหันไปทั้งซ้ายเขากับขวาทั้งซ้ายทั้งขวาไปรถ เอาปล่อยนะครับปล่อยตัวออกมาแล้วปล่อยออกมาแล้วครับบ้านหันหมู่ห้าอุ้ยลอกไปแท้ๆบ้านหันหมู่ห้าลอกบ้านหมู่สี่หมู่สี่มาไหนหมู่สี่หมู่สี่มาจากไหนเอาเบิ้งเลี้ยสิชาติกันพี่น้องเบิ้งเลี้ยชาติกันแล้วน้ำมาแล้วเลี้ยตามกันเป็นไงเลี้ยชาติกันเบิ้งเด้อเอาเอาเอาไปแล้วเอาเอาอ่ะโอ้ยเอ๊ะมันมาเข้าพร้อมกันกับว่าเอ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 าโอ้ยโอ้ย หัวผู้ใดเราเข้าก่อนซะนะโอ้ยตายผู้ขากับเพิ่นก็เป็นดอก เอาพวกเจ้าเห็นทั้งที่ก็เอาเปรียบคู่ต่อสู้หันโพด เพราะว่าพวกเจ้าขี้เลี้ยงลำเดียวกันด้วยเนี่ย ผู้หนึ่งพายทั้งซ้ายผู้หนึ่งพายทั้งขวาแล้ว โอ้ยเอาเปรียบคู่เพิ่นโพดว่างัน นี่ป้าว่าจะใช้ต้องกันเบิ่งก็ดี